สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรมัดรวมของเฮาจ้าแนวทางวันจันทร์วันที่ยี่สิบสองเดือนสิบสองธันวาจะสองห้าหก แปดจ้า แนวทางวันอาทิตย์จ้าวันที่ยี่สิบเอ็ด แนวทางเลขเด่นให้เด่นสี่กับแปดเนาะกันเด่นกันเด่นเก้า สำหรับแนวทางของเฮานี่ถือว่าพลาดไปเนาะถูกน้อยเลยจ้ะมื้อนี้โอ้โหฮานอยของเฮาถือว่าเงียบคักมื้อนี้เนาะที่ยี่สิบเอ็ด สำหรับน้อยเฉพาะกิจจะห้าสามหนึ่งศูนย์หก พลาดไปน้อยน้อยกาจ้ะ หกสี่หนึ่งห้าศูนย์พลาดไปเนาะสี่หนึ่งนี่น้อยกามาแค่เด่นสี่จ้ะจับคู่พลาดไปสำหรับบนน้อยกามาสี่หนึ่งจับสูงมาต่ำ จับต่ำเล่นขึ้นสูงจ้ะ สำหรับน้อยรอบปกติจะศูนย์สามหกเจ็ดห้า สำหรับน้อยวีจะหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งสำหรับแนวทางของเรามาได้แค่เลขเด่นเด่นสี่น้อยกาเนาะสูตรสามตัวบนนี่เสียดไปจะน้อยกาเกือบแตกสามตัวบนตรงๆเนาะ สองน้อยจ้ะสำหรับสูตรสามตัวบนของเฮาให้สี่คู่จ้ะน้อยกาเข้ามาหกสี่หนึ่งของเฮามีหกสี่ศูนย์จ้ะศูนย์กับหนึ่งจ้ะแต้มเดียวเกือบแตกสามตัวบนตรงๆสำหรับน้อยกาสำหรับน้อยดาจ้ะศูนย์สามหกผ่านไปแต้มเดียวจ้ะมีหกมีศูนย์สามกับสี่เสียดไปโตเดียวแต้มเดียวเกือบแตกสามตัวสามตัวโต๊ดอีกตัวนี้ นะ ขอโทษขออภัยหลายๆจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็ตามรุ่นกันต่อจากแนวทางฮานอยช่วงนี้ค่อนข้างอยากจับทางยากเนาะ ถ้าเจ็ดมากกับมาบนมาทางล่างถ้าหนึ่งได้มากกับหนึ่งมาบนมาล่างเนาะถ้าหาได้มากกับ ทั้งหาบนหาล่าง จับทางยากคักช่วงนี้ฮานอย สำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจากก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางฝากด้วยละกันเนาะฝากกดติดตามฝากกดไลค์ด้วยละกันเนาะจ้ะพี่น้องที่เขามารับชมแนวทางใหม่ๆกะ อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้เนาะจะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า มีหลายแนวทางจ้าที่ลงให้บ่สิเป็นหุ้นนิเคอิจะหุ้นหางเสียงหุ้นดาวโจนส์ ลาวพัฒนารัฐบาลไทยก็มีให้เช่นเดียวกันเนาะ สำหรับแนวทางของเฮามื้อนี้ สูตรมัดรวมแนวทางให้เด่นสองกับ เจ็ด จับคู่ เด่นสอง สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สำหรับเด่นเจ็ดจ้ะ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งสำหรับแนวทางของไอ้จอยสำหรับแยกหน่วยนี่คือ แนวทางมือนี่ไปทางเลขเบิ่นเด้อจะห้าหน่วยแยกหน่วยนี่คือชนกันเบิดเลยสามหน่วย สำหรับแนวทางมือนี่คือได้ แปดสี่ตัวเจ็ดสี่ตัวสำหรับสามตัวบนนี่ ย่านเลขตองเด้อพี่น้องแนวทางช่วงนี้จับทางยากสามตัวบนย่านเลขตองเพราะว่า เจ็ดได้สี่ตัวแปดได้สี่ตัวสำหรับเลขเบิ้ล ก็สิเป็นประมาณเจ็ดเจ็ดแปดแปดเนาะสำหรับแนวทางมื้อนี้เจ็ดเจ็ดแปดแปดก็วางไว้ให้ละกันเนาะเพราะว่า แยกหน่วยนี่คือชนกันแปดแปดกับเจ็ดเจ็ดถูกหน่วยเลย อันนี้คือแอดจอยอธิบายให้ตามสูตรเนาะแนวทางที่ลงให้กะคำนวณได้ตามสูตรลงให้ตามสูตรเราจะแนวทางสีมาให้ตามสูตรตามที่อธิบายไปหรือบ่อันนี้ก็คืออีกเรื่องหนึ่งเนาะเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมรับฟังแนวทางอะนำไปปรับใช้เนาะจ้ะหรือว่าพิจารณากันเบิ่งเนาะถ้าถ้าเกิดว่ามักว่าชอบเนาะจ้ะ อธิบายให้ตามสูตรเท่านั้นจ้ะ สำหรับชุดกันจ้ะกันไฮเด่น หกมี หกเจ็ด หกแปด หกเก้า หกศูนย์ สามตัวบนจ้ะ สองสามเจ็ด เจ็ด สองหก หก เก้าห้า เจ็ดศูนย์สี่ แนวทางช่วงนี้ก็จับทางยากเนาะคันเจ็ดได้มากกันไหลยาวคันหาได้มากกันไหลยาวเลยเนาะ สำหรับเด่นเจ็ดห้าน้อยมารวมกับแยกน้อยเนี่ยจอยจับบ่ได้คือกันเด้อจ้ะพี่น้อง สามตัวบนกับบริจับเบิ้ลหามหายเลยเนาะ สำหรับแนวทางจะโตเน้นมื้อนี้สามตัวบนเน้นหกเก้าห้า เจ็ดสองหก กันจะหกเจ็ด หกแปด เจ็ดเก้าเจ็ดแปด สองสี่ สองห้าเบิ้ลแปดแปดเจ็ดเจ็ดเน้น อ่ะเน้นเจ็ดเจ็ดเน้นแปดแปดละกันจ้ะ ตามจริงเนี่ยพออยากเขียนตองแปดตองเจ็ดลงปุ่นเด้นี่ สำหรับฮานอยของเฮามื้อนี้ก็คอยมาปังๆเด้งๆละกันเนาะเต็มๆทุกๆน้อยละกันเนาะจะเปรียบเทียบกันเบิ่งได้จากก่อนสินำไปเป็นแนวทางเนาะจะแนวทางก็เป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเท่านั้นเนาะจะมีข่าวแล้วก็ มีรู้จะมีตัวมักตัวชอบคอยตามจ้าขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจะฝากไว้เพียงสำนี้ละกันจ้า